ครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับวันนี้อยู่กับมีโอ นะครับ เมื่อวาน นะครับได้ทำคลิปประกอบ ในส่วนของ ชุดคันสตาร์ทห้องสายพานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้มาทำการสตาร์ทแล้วเกิดปัญหานะครับ ก็คือสปริงสตาร์ทหลุดนะครับสปริงสตาร์ทหลุด วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ใส่สปริงสตาร์ทนะครับสปริงสตาร์ทหลุดนะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรวิธีการรื้อนะครับหรือถอดยังไงนะครับสปริงสตาร์ทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าหรือ Honda ค่ายไหนก็เหมือนกันลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ลักษณะเหมือนกันถอดเหมือนกันนะครับ ปัญหา ก็คล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นปัญหาของถ้าเป็นรถ Honda ปัญหาที่เกิดขึ้นจากชุด สตาร์ทเท้านะครับเพื่อนๆปัญหาที่เกิดจากชุดสตาร์ทเท้าก็คือจอดขาตั้งข้างเดียว มีเสียงดังแครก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 นะครับเหมือนกับกดคันสตาร์ทแช่ไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นของค่ายยามาฮ่านะครับคันสตาร์ทจะตกลงไปอยู่ด้านล่างแล้วก็จะดังแครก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 หรือนะครับ รถบางคันนะครับหลายๆรุ่นหลายๆเคสนะครับ ก็คือกดคันสตาร์ทแล้วคันสตาร์ทลงไป ไม่ยอมดีดกลับนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาในคลิปนี้เคสนี้กันนะครับเพื่อนๆนะครับอันดับแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนนะครับ ก็จะมีฝาครอบอยู่อย่างนี้เสมอนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ทำการถอดฝาครอบออกมาเสียนะครับเพื่อนๆนะครับถอดฝาครอบออกมาเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกันแทบจะทุกค่ายนะครับเพื่อนๆไอ้เฟืองตรงนี้นะครับ ก็แยกออกมาได้เรียกว่าเฟืองสตาร์ทนะครับเพื่อนๆจุดแรกนะครับที่ คันสตาร์ทฝืดก็คือตรงคลิปนี่แหละนะครับ ตรงคลิปนี้นะครับ หยอดน้ำมันบ้างนะครับ หยอดน้ำมันบ้างแล้วก็ไปเสาบูชกลางนะครับ เสาบูชกลางตรงนี้นะครับ ขัดทำความสะอาดใส่จระบีบ้างจะได้ลื่นๆนะครับ จะได้ไม่ติดไม่ขัดนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือ จุดที่เป็นปัญหาบ่อยที่สุดของคันสตาร์ทนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนนะครับ ถ้าใช้งานนานไปนะครับ เสียดสีกันไปเสียดสีกันมาเฟืองตัวนี้ก็จะสึกนะครับเพื่อนๆนะครับ เฟืองเขี้ยวสตาร์ทนี้ก็จะสึกนะครับ เพราะว่าเขาทำงานคู่กันกับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเขาก็จะเกี่ยวกันแบบนี้เวลาเราสตาร์ทนะครับ เวลาเรากดคันสตาร์ทเขาก็จะถอยออกมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนเดินหน้าออกมานะครับเพื่อนๆเวลาเราปล่อยคันสตาร์ทคืนเขาก็จะถอยกลับนะครับเพื่อนๆโดยมีคลิปตัวนี้เป็นตัวบังคับทิศทางบังคับตำแหน่งไว้นะครับ บังคับตำแหน่งไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่อยู่ในร่องนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีร่องบังคับอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของอาการคันสตาร์ทฝืดคันสตาร์ทติดขัดนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับ สปริงสตาร์ทหลุดนะครับนี่สปริงอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆสปริงสตาร์ทหลุด นะครับเราจะถอด เราจะดึงมาเกี่ยวได้นะครับเพื่อนๆดึงสปริงสามารถดึงสปริงมาเกี่ยวกับเสาตรงนี้ได้นะครับ แต่ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการถอด นะครับชุดเฟืองสตาร์ทออกมานะครับ แล้วก็จะบอกถึงว่า สาเหตุที่เฟืองที่สปริงสตาร์ทหลุดนะครับเพื่อนๆนะครับ มันหลุดเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการถอดกันก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ผมก็ได้แงะถอดออกมาให้เพื่อนๆดูแล้วจะไล่เรียงลำดับเป็นขั้นตอนให้เพื่อนๆดูนะครับ อันดับแรกคว่ำหน้าลงมาก่อน คว่ำหน้าลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ เราจะทำการถอดคันสตาร์ทนะครับ เราต้องแงะเอาซีลออกก่อน นะครับแงะเอาซีลตรงนี้ออกก่อนนะครับซีลกันฝุ่นกันน้ำเข้าตรงนี้นะครับ แงะออกก่อน นะครับไม่ทำการแงะออกมานะครับ พอแงะออกมาปั๊บอ้าวคือบอกเลยพี่น้อง นะครับอ่ะออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ออกมานะครับ เพื่อนๆก็จะมีกิ๊บหนึ่งตัวนะครับ พอเอากิ๊บออกนะครับพอเอากิ๊บออกคันสตาร์ทก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะครับ หรือบางคันฝืดติดตายก็ค้อนเคาะลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ข้างในก็ยังมีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆมีแหวนอีกหนึ่งตัวนี่นะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่3ชิ้นนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับแงะซีลออกก่อน แล้วก็เอากิ๊บนะครับเอากิ๊บออกนะครับคันสตาร์ทก็ เฟืองสตาร์ทก็จะหลุดลงไปข้างล่างนะครับเพื่อนๆชุดนี้มีอยู่3ชิ้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆเอาแยกออกมานะครับ หลังจากที่เรา นะครับตีคันสตาร์ทออกมาก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้สปริงนะครับ สปริงจริงๆก็อยู่ในตรงนี้แหละนะครับ นี่นะครับสปริงเขาก็จะมาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆจุดเกี่ยวสปริงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับบูชนะครับ มีบูชนะครับ นี่มีบูชหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆสาเหตุที่ คันสตาร์ทฝืดติดขัดก็บูชตัวนี้แหละนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ติดขัดนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องถอดออกมาอัดจาระบีนะครับคันไหนปล่อยให้บูชฝืดติดขัดนานๆทีนี้เกิดปัญหาขึ้นนะครับเพื่อนๆ ปัญหาที่เกิดก็คือ ไอเสือตรงนี้นะครับ สึกหรอ นะครับเสือสึกหรอเขาเรียกว่าบูชหลวมนะครับเวลาบูชมาใส่บูชจะหลวมนะครับเพื่อนๆพอบูชหลวมปั๊บมันจะมีการดึงรั้งนะครับ ดึงรั้งให้สปริงงัดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเรากดคันสตาร์ทนะครับ งัดดึงรั้งแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็หลุดในที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ นะครับเราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือได้ถอดออกมาแล้วก็รู้แล้วแหละว่าสปริงตัวนี้นะครับ มีอาการล้านะครับ สปริงล้า เวลากดคันสตาร์ทแล้วคันสตาร์ทดีดกลับช้านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือมีส่วนมาจากสปริงตัวนี้นะครับ แต่ เนื่องด้วยงบประมาณของลูกค้าที่จำกัดนะครับเพื่อนๆผมก็เลยนะครับ แก้ไขโดยการงอสปริงตัวนี้เห็นไหมตรงนิ้วโป้งผมนะครับ งอให้ลงด้านล่างเลยนะครับ บิดให้ลงด้านล่างเลยเพื่อที่จะให้ มีโอกาสหลุดน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆเมื่อบูทหลวมนะครับ ก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าชั่วคราวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่แนะนำสักเท่าไหร่แนะนำให้ซื้อมาเปลี่ยนจะดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของค่าย Honda นะครับ ก็คือบูทตัวนี้แหละนะครับ หลวม พอหลวมปั๊บด้วยน้ำหนักของ คันสตาร์ทนะครับ จะทำให้คันสตาร์ทเลื่อนมานิดนึง หรือบางครั้งบางทีก็เอียงนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้นะครับทำให้ เฟืองตัวนี้นะครับ เข้าไม่สุดนะครับ เข้าถอยหลังเข้ามาไม่สุด อันเนื่องมาจากบูทหลวมนะครับค่ายของ Honda เวลาจอด ขาตั้งข้างนะครับ จะมีเสียงดังแครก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 นะครับเพื่อนๆ ก็ นะครับสาเหตุก็เกิดมาจากในส่วนของบูช เสื้อตรงนี้แหละหลวมนะครับ ชุดบูชนี้ ชุดบูชเฟืองสตาร์ทหลวมนะครับเพื่อนๆก็ ให้ทำการ เปลี่ยนถ่ายหรือแก้ไขเสียนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าใช้งานนานไปเฟืองสตาร์ทนี่ก็จะสึกไปนะครับ เท่าที่เจอก็เจอในเคสของสกูปปี้ไอนะครับเพื่อนๆเฟืองตัวนี้สึกไปเลย อันเนื่องมาจากบูชหลวมนะครับเพื่อนๆบูชหลวม จอดขาตั้งข้างขาตั้งเดียวมีเสียงดังแครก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 ในห้องสายพานนะครับพอ จอดขาตั้งคู่ไม่เป็นไรพอจอดรถตรงไม่เป็นไรแต่ จอดขาตั้งข้างปั๊บดังเลยนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากบูชตัวนี้แหละหลวมนะครับ นี่นะครับสำหรับรถคันนี้ก็หลวมเหมือนกันแต่ยังไม่หลวมเยอะนะครับ แต่ว่า มาเจอในเคสของ สปริงล้านะครับของมีโอนะครับ มักจะเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับยังไงเดี๋ยวก็คงต้องทำการประกอบกับนะครับ เพื่อนๆก็ตามงบประมาณที่ลูกค้ามีให้นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ว่าในก่อนส่วนของวิธีการรื้อถอดประกอบชุดเฟืองสตาร์ทนะครับเพื่อนๆแล้วก็การบริการชุดเฟืองสตาร์ทนะครับ ก็อ่ะนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งอะไรคันที่อยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนๆสตาร์ทมือไม่ติดครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ